หมด
ครับ สบายดีพี่น้อง เอาพ้อกันใหม่คลิปนี้อีกเทื่อนึงครับ
เนาะก็
ลาวมา ที่แรกผมย่างเข้ามาจังซี่ล่ะ จังหมู่พ่อเข้ามาล่ะ แท็กซี่พา มอไซค์พาเข้ามา
ผมได้เบิ่งอยู่คลิป
เออ มาก่อนหน้านั้นมันสิมีเรื่องราวสตอรี่มาอยู่เด้ ก็เว้ากันโดนเติบจังบายกล้องขึ้นมาถาม แต่ว่ามาที่แรกมันมาไหน เพราะว่าผมมาพ้อสู่รูปแบบเนาะ อันเดียวก็มาขอร้อง พอได้เงินค่าทิปค่าหยังหน้าเวทีจัก 100 200 จังซี่แหมครับ ผมก็บ่ได้นึกว่ามันคนตาบอดสิมาขอร้องเพลงซื่อ บัดถามกันเข้าใจกันแล้ว ผมยังบายกล้องขึ้นมาว่าลาวมาเพื่ออยากจับมือลูกสาวซื่อๆ บัดนี้
ผมบ่ได้แบบมาขึ้นเวที
บ่ ผมก็เลยเอาคือแปลก ทำไมถึงได้บายกล้องขึ้นมานั่น ปกติกับแม่ติ้งก็สิถามกัน มันแม่นบ่เฒ่านั่นสิ จังซี่ แม่ยายติ้งก็บ่ถาม ผมเลยก็ขึ้นรถไปเอาเงินมาให้กันเลย
ผมก็น้ำตาแตก
ผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นก็เห็นเนาะ
เออ
มันก็เพิ่นเห็นอีหญิงมันก็เว้าเรื่องนี้เพิ่นก็ให้เด้คน
ครับ
แต่ว่ามันก็แปลกอยู่เด้
อืม
หมอลำไปนำ ไปนำแต่ก่อนก้องสยามนี่ว่าเป็นชื่อว่าก้องสยามเด้
ครับ
แต่ที่แรกทองไขรุ่งสว่าง
เออ ชื่อคณะ
สมัยนั้นบ่ทันมี เอารถอีซูเอลแล่น
ครับ
สมัยนั้นนักเต้นมื้อละ 8 บาท
เออ หางเคียงเพิ่น
หางเคียง แต่บ่มีกลองชุดกลองหยัง มีแต่กลอง
กลองทอมตุตะตุตะนี่เลยว่าติ เออ กลองสัพพะทุนเขาเจ้าเอิ้นได้กี่
นักเต้นมีสองคน ผมไปนำ
8 บาท
ครับ ไปลำบ้านกุดุก ลมสัก
ครับ
แต่สมัยนั้นรถอีซูเอลไป ลำโพงกับฮ้อนมันว่ะ พวกละปลายบักพร้าว
เออ ไปฮอดบ้านงานก็ขึ้นไป ไปต้นงิ้วเนาะ ขึ้นต้นงิ้วคือต้นบักพร้าวต้นมะขาม
ไปลำบ้านกุดุก หม่องพวกพ่อยุทธไปลำ
ครับ
อยู่รอแคมป์หลังเกี่ยวก้อนที่ลำบ้านกุดุก บ้านกุดุกที่อันรีสอร์ทว่ารีสอร์ทพอดีนะ ที่เขาล้อมผ้าที่ล้อมสังกะสีแล้วสังกะสีแยกออกอยู่แล้ว นั่นล่ะอยู่ใกล้นั่นล่ะ
ครับ
แต่ก่อนเคยไปลำอยู่ แต่ว่าแต่กี้ไทยลมนี่
บ้
เขาเจ้ามักหมอลำอยู่แล้ว
บ้านกุดดุกกัน อยู่ทางลงไปจากน้ำหนาวนั่นน่ะ
นั่นล่ะ
ครับ
ลงปากซอง
เออ เออ เออ
มันเป็นลาน มันเป็น
แต่ว่าหม่องผมไปตั้งฮ้านน่ะ มันสิเป็นคือจั่งลานอีหยังเก่านี่ล่ะ
เออ ลานเดิน อันลานนั่น
คือจั่งเขาทุบบ้านทุบหยังออกเนี่ย
มันเป็นทุบบ้านครับ พวก
ซุมก่อสร้างติ
พวกก่อสร้าง
ถนน
นี่ล่ะ
ซุมเฮ็ดถนนเส้นนี้
ครับ ฝรั่ง ฝรั่งเฮ็ดสร้างเนี่ย เฮ็ดศูนย์เฮา แต่ก่อนพวกผมนี่มันสิได้เซ็นออกพวกเขา
ครับ
แล่นรถต้องได้เซ็นน่ะ เซ็นเข้าเซ็น
เออ แวะอยู่หั่น ทางหล่มสัก นี่ขนาดอีพ่อใหญ่ลาวเป็น ไปอยู่นำหมอลำเก่า ลาวยังบ่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้
เราอยู่นำหมอลำแต่ใด แต่เป็นบ่าว น้อยพู้นล่ะ
ผมเห็นอ้ายฮักผมมัน ไอ้ยงมาเล่นนำกันตั่ว ไอ้ยงเลาสิไปเป็นคนงึดคน หมอลำรุ่นใหญ่เนาะ สิไปงึดส่ำหมอลำสิมาใกล้ เลาสิไปงึดคน ไห้นำอุ๋งอิ๋ง มาเอาอ้ายข้อยมางึดเจ้า <laughs>
แต่ว่าแปลกอยู่เด้
บ้านนี้กับบ้านหมอลำนี่พ่อ
จั่งว่า
บ้านนี้กับหมอลำ แต่ก่อนมีหมอลำสามคณะนี่ครับ
อยู่บ้านเฮาเนี่ย
ครับ แต่ก่อนมีหมอลำสามคณะเนี่ย
ครับ
แล้วมีนาวันน่ะ ลาวไปเป็นโฆษกของคณะหมอลำอีหยังคณะใหญ่ๆ นี่แหละ จำบ่ได้ คณะ
แต่กี้
ลาวไปเป็นโฆษก
แต่กี้หนึ่งในสยามก็อยู่นำกันเด้
เขาแม่ยายสา
เอ้ย
ครับ
พี่น้องกันเลยนี่
เจ้
มาอยู่นำก้องสยามเด้
ครับ
เออ หมู่นี่ ไอ้วัด ไอ้วัดนี่ก็ไปอยู่นำกันแต่ก่อน อันนี้เราก็ เจ้อุตสานี่ บ้านผมมันเจ้แหละ
ครับ เราก็คนขาวๆ เนาะ
เพิ่นก็เป็นเว้าหม่องมันแม่น
เออ
เพิ่นเป็นคนบ่มีหยัง เว้าจั่งซี้
เออ แต่กี้ว่าติ
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เสียงเพิ่นดีแน่ เพิ่นก็มาลำนำก้องสยามนี่ล่ะ
เออ
ยังคุยกับพ่อยุทธอยู่
บัดนี้พ่อมีความเชื่อจั่งใดว่านางเป็น
จักเบิ่งจั่งใดก็ยังได้จั่งใดเป็นจั่งใด
อยู่นี่มันเป็น
คันเฮาเบิ่งสิ คันมันออกมานี่น่ะ เบิ่งจั่งใดน้ำตาก็ออกนำมันแหม มันเป็นว่าซั่นดอก
ตอบบ่พอ
ยายนี่ก็คือกันเด้นี่
หาคำตอบบ่ได้ คันผู้ใดได้ คันผู้ใดเว้าจั่งซี้ คันเว้าขึ้นหมู่ผมก็จุกน้ำตาไหลกันไปจั่งใด๋เทื่อเดียว
ก็ไห้นำคือกันนี่ อุ๋งอิ๋งนี่เป็นหยัง
บ่ หาลางเทื่อก็สิเว้าเนาะ อยู่นำคนอยู่นำกันมันก็มีความเครียด ความ
ผมเบิ่งเนาะ
ความเคียง ก็ยังว่าซังได้ซังแล้ว <laughs> แต่ซังบ่ได้
ตอนมันมาสมัครใหม่ๆ เนาะ ผมมาเบิ่ง เพิ่นเว้าผมบ่เว้าเนี่ย
เออ
สิเว้าฟัง น้ำตาผมไหลออกนะ ผมเบิ่งนะ เที่ยวถอดที่กันตาเช็ด
เออ
กูก็มาเงยกูแท้ กูมาไห้นำอีอุ๋งอิ๋งบาดนี้ว่าซั่นดอก
เออ
ว่าที่เบิ่งตอนมันมาสมัครใหม่ๆ เนาะ ถึงมันไห้ ถึงมันขึ้นเวที
ครับ
นั่นเนาะ ก็ไห้นำมันบาดนี้
ไห้นำ
<laughs> เอ้า มึงก็มาเงยกูแท้บาดนี้ว่าซั่นดอก
ห่วย
เอ๊ะ มันเป็นอีหยังล่ะวะ
แต่ว่ามันเป็นอีหยัง มื้อฉันยังหาคำตอบ
บางอยู่บ้านฝางว่าสิไป
ก็บ่
เพราะท่านแข็งแรงปานใด
บ่ถืกเนาะ
ฟังประยุทธ์ตั้งแต่ที่แรกนะครับ เพิ่นว่าอุ๋งอิ๋งคือผู้ใด
ซุมื้อผมยังถามอยู่นี่ ซุมื้อผมยังถามอยู่
ยังหาคำตอบบ่ทันได้
บ่
อุ๋งอิ๋งคือผู้ใด
นางเป็นอีหยัง นางเป็นไผ
นางเป็นไผซั่นเด้
เออ ที่นี่ เชื่อผมบ่ คันแม่นผมเป็นคือเก่า แข็งแรงคือเก่าน่ะ ผมว่าสิไปฮอดบ้านอุ๋งอิ๋ง
เออ
บ้านเมียผมก็อยู่ศรีเกษ
ผมว่าสิเอารถผมไป ผมว่าสิเอารถปิกอัพผมไป
เซาดีย้อน
พ่อกับยายอยู่ ลูกเต้าก็ว่าบ่ห้ามเด้
ว่าเลิกเหล้า
เออ ไป ไปก็ไป
การพนัน
เขาห้ามสิไปบ่ได้ เขาก็บอก
ย้อนอุ๋งอิ๋งกับ
เจ้าอยากไปเบิ่งก็ไป
รถไปบ่ล่ะพ่อ
บัดนี้
เดี๋ยวนี้ไปไกลบ่ได้ดอก
ไปไกลบ่ได้
แต่กี้ก็เที่ยวไปหาพี่น้องอยู่แถวสารคามแถวนั้น อันนี้ไปบ่ได้
นางเป็นอีหยัง เป็นเทวดาหรือเป็นหยังติ ยังว่าสงสัยอยู่เด้
ซุมื้อผมก็ยังเว้าอยู่คำนี้ ยังถามคำนี้อยู่
อุ๋งอิ๋งคือใคร
นางฟ้าน้อยของ
บัดนี้เว้า
ซุมื้อก็ขึ้นประเด็นผมก็คือเก่านี่แหละ
อันปฐมบันเทิงศิลป์นี่ ยายถม ยายเถิมหมู่นี่ก็บ้านพูนผู้ไข่เด้บัด บ้านพ่อบ้านแม่ผมก็อยู่พุ้นเนี่ย บ้านเดียวกันกับปฐมบันเทิงศิลป์
เออ
ลูกหลานผมซื้อรถซื้อลาแล่นนำ
ครับ ก็มีเสียมีแสงหมอลำเม็ดแม่ก็คือบ่คือผู้นี้บัดนี้
บ้านพ่อบ้านแม่
ลางคนก็คือเทวดา คันบายมือนางได้บัดจับใส่แต่หัวเจ้าของ นางก็ดึงมือออกเลยบัดนี้
แม่นอยู่
จับมือนางตบหัวให้แม่ได้ล่ะ
แม่นอยู่
เซ็นได้อยู่ที่แรกกัน เซ็นแบงก์ออกมาจากผมเวลาที่แรกก็ได้ อันผมว่าเอามาให้นางเซ็นดูสิ บัดที่นี่ก็เลยเป็นประเพณี
สิไหว้นาง
เนี่ย
เออ สมัยไล่
เออ
แต่ว่าโทรศัพท์เสีย
เว้าเขา
โทรศัพท์เสีย
คนก็สิก้มกราบตีนทั้งไห้
แล้วเราก็ไห้
หยังซั่นผู้ชาย
บัดนี้หน้าเวทีหมุนเข้ามา สักกันเฒ่าเข้ามา มายืนเบิ่ง คน 70 80 จะมายังเบิ่งหยังหมอลำ
80 กว่าปี 90 กว่าปี
ย่างไต่กันแท้มาหลังงอมมาก็มี มาเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
แล้วก็ไปยืนยิ้มอยู่หน้าเวทีจังซี่ทั้งไห้
โอ้ย เอฟซีแต่ละคนมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่
มีแต่รุ่นนี้แหล้ว เอา
ผู้ชาย
จกเงินสิไปเสียดายเด้อผู้เฒ่ารุ่นนี้แหม แม่นบ่ บ่คือวัยรุ่นเด้ บ่ได้ขอเงินใช้แหม
แม่สิมีวาสนาได้เห็นหน้าอีหล่าอุ๋งอิ๋งจักเทื่อ
เออ ให้แม่มาเห็นมื้อนี้ซะบ่นะ คันจักสิได้เห็นอีกบ่เห็นอีก จังเจ้าของสิไปนี่
เห็นหน้าจักเทื่อบ่เนาะ
ว่าซั่นล่ะ
อันข้อยเห็น
คิดว่าเห็นเทื่อเดียวก็เอา
ยายพะนะว่าข้อยเห็นเทื่อเดียวก็เอาดอกพะนะ ลำไหลๆ เจ้าสิขับรถไปไหวอยู่ติ
คัน
ขับได้ ขับได้ว่าซั่น
ลูกหลาน
เอารถตู้เจ้าของ
คือฮักคักแท้
แต่ว่าก็
ขับมาซะแล้ว ปิกอัพบ่เอามาบัดนี้
ปิกอัพลูกก็วางสิ เขาสิลักเอาไฟท้ายอยู่นี่พอ
แม่น เขากำลังฮิตกว่า
มันบ่แม่นน้อย
20,000 กว่าบาทแล้วครับ
อีซูซุออกใหม่ได้
อันตราย
แกะง่ายแต่เนาะ ย่างไปแกะกว่าซื่อๆ เนาะ
แกะง่าย
เขาสิเอาไฟท้ายอยู่นี่พอ เจ้าเอารถตู้น่ะไป
แต่ก่อนนี่แล่นนักเรียน บัดนี้ลูกหลานเลยเซาแล่น พอจะเซาแล่นนักเรียน
พี่พ่อไปจอดไว้ทางไหนล่ะรถอะ
จอดไว้หมด ได้เสียเงินให้เขา
คือว่ามาจอดต่อๆ แถวๆ รถบัสมันจัง รถนางจังสิมาจอดทางนี้
ที่แรกว่าสิเข้ามานี่ละ
ที่แรกว่าสิเข้านี่
นั่นน่ะ เดินยังก็ศูนย์เด็กเล็กถึงศูนย์ยัง
ศูนย์เด็กเล็ก
ว่าสิเข้านี่ละที่แรก อยู่ข้างกันเลยว่า จอดนี่ได้ครับ เสียเท่ากันเลย เข้านี่แล้ววะ
นั่นอยู่ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถามมึง EP หน้าก่อนว่าสิ พ่อลาวสิเป็นจั่งใด เอาค่อยหายค่อยส่วงเอาไว้เด้อพ่อเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เอา